สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะ วันนี้นะคะก็มีชุดใหม่ของสี่อาชีพเข้ามานะคะ ก็ได้แก่คุโนอิจิ มิฮาวา มูซา แล้วก็วูซานั่นเองนะคะ ไปดูของคุโนกันเลย ของคุโนนะคะ ก็จะมีทั้งอาวุธแรกแล้วก็อาวุธที่สองนะคะ ชื่อชุดผู้ไล่ล่ายามราตรีเนาะ โดยส่วนตัวนะคะ สำหรับแม่บ้านคือชอบทั้งชุดยกเว้นหมวกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใครชอบทั้งหมวกทั้งอะไรนี้ก็คือแล้วแต่เนาะ แม่บ้านไม่ได้ว่ามันไม่สวยนะ แม่บ้านแค่ไม่ได้ชอบหมวกเฉยๆเนาะ โอเค สำหรับอาวุธนั้นก็คือสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อันนี้ของเมฮาวานะคะ โดยจะเหมือนกันหมดเนาะ ไหนลองปิดผ้าคลุมสิ ปิดผ้าคลุมมันจะเป็นยังไงวะ เหมือนจะไม่มีให้ปิดผ้าคลุมหรือเปล่า แม่บ้านปิดแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน อืม โอเค อ่ะ แล้วก็อาวุธแรกนะคะ ของเมฮาวาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ของมูซานะคะ อาวุธสวยทุกอาชีพเลยเนาะ คือหลังๆแม่บ้านว่าเขาทำอาวุธโอเคมากๆ รู้สึกว่าของผู้หญิงกับของผู้ชายจะต่างกันตรงนี้นะ ดูเหมือนผู้ชายจะหมวกเนี่ยจะ คือเขาเรียกว่าอะไร ส่วนหมวกอะค่ะ อ๋อ อ๋อ ถ้าห่าง ถ้าห่างมากไม่มีอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน คือถ้าห่างมากมันจะเป็น มันจะเป็นมืดๆน่ะ มันเป็นแสงและเงาเฉยๆนะ คือของวูซานะคะ เนื่องจากอเวกยังไม่เข้านะคะ ก็เลยจะแค่ราคา หกร้อยแปดสิบ เพราะว่ามีแค่อาวุธแรกเท่านั้นนะ โอ้ พัดสวย ไม้เท้าสวยมาก โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ อ่างเปากระต่ายนะคะ ราคาอันนี้แบบลดราคาเหลือ เก้าสิบห้า บาทนะคะทุกคน โดยอ่างเปาตัวนี้นะคะ ก็คือจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นกล่องเซตอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ หรือว่ากล่องเซตชุดอาวุธนั่นเองเนาะ โดยที่มันก็โอเคอยู่อะ คือมันก็เป็นได้น้องกระต่าย ถ้าเธอโชคไม่ดีก็ได้เป็นอ่างเปาสองอันเอามาสุ่มใหม่ แล้วก็เป็นหินคอนห้าร้อยห้าสิบอันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่แย่เนาะ ก็ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แบบลดราคาซื้อได้หนึ่งครั้งนะคะ โดยซื้อได้สัปดาห์ เอ่อ ไม่ใช่สัปดาห์เนาะ ต้องบอกเป็นตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ถึง ยี่สิบห้า มกราคม แล้วก็มีแบบ ห้า อันนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจครบรอบ ห้า ปีนะคะ นักผจญภัย all in one แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ จัดไปเลยจุกๆ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ รับไปเลย วี พี หรือหอสารพัดประโยชน์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาหนังสือลับโอมูล หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือพรคามาซิล หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ จุกๆกันไปเลย แล้วก็รับไปเลยคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop สามสิบ ใบนะคะ แล้วก็มีแบบแยกด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าไม่เอาพอหรือหนังสือลับโอมูลนะ อยากซื้อแยกก็จะมีเป็นหอสารพัดประโยชน์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ หรือพรคามาซิล หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็หนังสือลับโอมูลนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เช่นเดียวกันในราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ต่อไปแพ็กเกจพรีเมียมคูณสี่นะคะ ก็คือรับไปเลยชุดเอ่อเซตอเวกนะคะ สี่กล่องจุกๆ จะเอาไปย่อยหรือจะเอาไปให้ตัวไหนใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ในราคา สองพันแปดสิบ บาทเด้อ แล้วก็แพ็กเกจระฆังทองปีใหม่นะคะ รับระฆังทองไปหนึ่งอันในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ มีหินคอนให้ หนึ่งร้อย อัน มีคัมภีร์เพิ่มตากัน drop สิบใบด้วย แล้วก็มีอันอื่นๆด้วยนะคะ อ่าสำหรับใครที่รอน้องมังกรนะคะ น้องมังกรกลับมาขายให้แล้วนะคะ ยินดีด้วย นี่เลยแพ็กเกจมังกรที่แม่บ้านพูดถึงบ่อยๆนะคะ ก็คือจะเป็นการสุ่มน้องมังกรนะคะ ซึ่งน้องมังกรถ้าได้รับรุ่นที่หนึ่งเนี่ยน้องจะเป็นตัวสีดำ แต่ถ้าเป็นรุ่นสอง สาม สี่น้องจะเป็นตัวสีทองนะคะ เอ่อซึ่งราคา สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทเนาะ แล้วก็มีห่อให้เราด้วยนะ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาอันไหนนะคะถ้าใครเป็นสายไหนก็เลือกอันนั้นเลยเนาะ เพราะมันมีสายมา แล้วก็สายแบบสุ่มอัญมณีจีนนะคะ แล้วก็มีสายแบบเอาไว้ตีบวกนะคะ ว่ามันจะได้พวกเฟลสแต็กนู่นนี่นั่นนะคะ อยากมามาสุ่มน้องมังกรดำเหมือนกันนะเนี่ย แบบอยากได้อะ แต่แบบ <laughs> คือกลายเป็นว่าน้องมังกรดำออกยากมากนะทุกคนถึงมันจะเป็นรุ่นหนึ่งอะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เอ่อ แพ็กเกจอันนี้นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจกระต่ายนุ่มนิ่มแล้วก็ Shopee นะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท รับไปเลยน้องกระต่ายหนึ่งตัวกับน้อง Shopee นะคะ น้องกระต่ายนี่ก็จะมีหลายหน้าตานะ ลองกดกดดูได้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ อั่งเปาแห่งพรราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสุ่มอั่งเปาแห่งพรนะคะ โดยอั่งเปานี้เนี่ย ถ้าเกิดโชคไม่ดีก็รับไปแค่หินคอนหนึ่งร้อยอันนะคะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นน้องเมดหนึ่งตัวหรือความทรงจำของช่าง สามสิบสาม อัน รางวัลใหญ่สุดของกล่องนี้นะคะ จะเป็นกล่องอาวุธชุดคานาเป้นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจหนึ่งบวกหนึ่ง ใบเปลี่ยนรูปลักษณะมาพรีเมียมราคา สองร้อย บาท รับไปเลย สอง ใบนะคะ แล้วก็มีใบขยายกระเป๋า สี่ ช่อง สอง อันก็รวมเป็น แปด อันนะคะ ก็ได้รับไปทั้งหมด แปด ช่องราคา หนึ่งร้อย บาท หินคาถาตอกตาไอเทมนะคะ สองบวกสอง รวมเป็น สี่ อัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท น้ำบริสุทธิ์ของผู้ดำ หก ก้อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง เอาไว้แงะเจมเนาะ อันนี้ใครที่แบบไม่คิดจะใช้เงินในเกมแก้ปัญหานะคะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้ ต่อไปหนังสือรับช่างตีเหล็กนะคะ แบบหนึ่งอัน เอ่อ ราคาสี่สิบบาท เอ่อ อันเนี้ยมันเหมือนเอาไว้เก็บเฟลอะนะ ราคา แล้วก็มีแบบสิบเอ็ดอันก็คือสี่ร้อยบาทด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปแพ็กเกจพิเศษนะคะ ราคาห้าร้อยสิบเจ็ดบาท ได้รับไปเลยกล่องอาวุธชุดพรีเมียมหนึ่งกล่องความจำของช่างห้าสิบอัน วี พี เจ็ดวันนะคะ หินคอนห้าสิบอัน อันนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบยังไม่มีชุด awake ใดๆนะคะ เพราะว่าซื้ออย่างนี้ก็คือคุ้มค่ากว่าแน่นอน แล้วก็ต่อไปกล่องชุดพรีเมียมนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสี่ร้อยบาท ไม่มี วี พี นะ แต่ว่าให้ห่อหินคอนเอาไปสุ่มกันเล่นๆจุกๆนะคะ ระหว่างห้าสิบก้อนถึงสองร้อยก้อนเลยทีเดียวแล้วก็มีกล่องชุดพรีเมียมแบบที่สองนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกัน แล้วก็มีห่อหินคอนให้ไปสุ่ม แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดนะคะ ลดราคาเหลือสามร้อยสี่สิบ อันนี้ก็เป็นชุดสืบทอดนะคะ คือของราคาเนียชุดสืบทอดกับกล่องเซตอาวุธชุดมันเป็นชุดเดียวกันนะคะ ไม่ต้องงงว่าทำไม ต้องบอกว่าอาชีพใหม่ๆหลังๆ คือมันมัดรวมเป็นชุดเดียวไปเลยเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ห่อความชำนาญของช่างที่น่าอัศจรรย์นะคะ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสุ่มหินคอนนั่นเองนะคะ ก็จะมีสเก็ตเข้ามาด้วย มีสเก็ตกับหินคอนด้วยนะจ๊ะ ต่อไปอันนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้ยังอยู่ทุกคนใครยังไม่ได้ซื้อซื้อนะจ๊ะ ห้าร้อย silver เองเอาไปได้รับ เอ่อ สเก็ตนู่นนี่นั่น แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ แม่บ้านกดไปเย้านะจ๊ะ ต่อไปนะคะ อีเวนต์ก็ ห้าร้อย silver อย่าลืมมากดกันด้วยนะ อ่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีแพ็คพันห้าบวกพันห้าใดๆนะคะ มีเป็นแพ็คพันห้าร้อยนะคะ ที่ได้รับ หนึ่งพันหกร้อย pearl แล้วก็ได้รับห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์ไปสุ่มหินคอน แล้วก็มีใบลดราคาเป็นคูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้าใครจะเติมอยู่แล้วมาเติมวันนี้ก็โอเคนะ โอเค ต่อไปราคา สามพัน นะคะ ได้รับ สามพันสามร้อย pearl นะคะ ได้รับห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์หนึ่ง เอ่อ สี่ห่อ เออ แล้วก็ได้รับคูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองใบนะจ๊ะ ส่วนอันนี้มันมีตลอดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เพราะมัน reset ทุกวันที่หนึ่งนะคะ โอเค เอ่อ หมดแล้ว เดี๋ยวก่อน ช่องลดราคานะคะ วันนี้ลดราคาชุดซูรากุนิ เอ้ย ชุดซากุระนิของนินจานะคะ เหลือ หกร้อยบาทนะคะ แบบพรีเมียม แล้วก็ชุดหมาป่าขาวของคุณโนะนะคะ เหลือหกร้อยบาท แล้วก็ชุด เอ่อ แล้วก็ลดราคาชุดพวก life skill ของทุกๆอาชีพนะคะ คานาเป้อะไรพวกนี้ยังลดอยู่นะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเช็คหน่อยมีอะไรลดเพิ่มไหม จำได้ว่ามันลดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยังลดอยู่เนาะ แล้วก็ใบย้าย life skill ก็ยังลดอยู่นะคะ ถ้าใครแบบยังใช้เอากิจกรรมไปแลกยังไม่พอก็มาซื้อตรงนี้ได้นะคะ เอ่อชุดพรางก็ลดราคาเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ก็อย่าลืมมาตรวจสอบช่องเบสกันด้วยนะจ๊ะทุกคนว่าแบบอะไรที่ยังอยู่ <laughs> อะไรที่ยังอยากได้อยู่ก็อย่าลืมมาสวยกันด้วยนะคะแต่ว่าเออชุดมูซาสวยนะอันเนี้ยคือแม่บ้านว่าแม่บ้านชอบทุกอย่างยกเว้นหมวกนะเออบอดี้ไม่ใช่สายแฟนคลับหมวกแบบนี้ขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าใครชอบทั้งตัวอยู่แล้วก็จัดไปได้นะคะแต่แม่บ้านไม่เป็นไรแม่บ้านจะรอเบกุต่อไปอ้าย <laughs> โอเค ยังยังไม่เปย์อ่ะสำหรับวันนี้ใครโดนหรือไม่โดนอะไรยังไงแบ่งปันกันได้นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างก็ส่วนของเมกุคือยังไม่ประกาศวันสักทีแม่บ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ยังไงกันแน่เราก็ได้แต่รอกันต่อไปนะคะว่าจะยังไงกันแน่เนาะอาจจะ กลัวมันจะไม่เข้าสิบแปดจังแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมันก็ต้องรอเนาะต้องรอดูกันไปนะคะเดี๋ยวถ้าประกาศทางการเมื่อไหร่จะรีบมาบอกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย